สนับสนุนโดยธนาคารกสิกรไทย CTOA Note and Clean ยาสีฟันซอลส์ เลซาชาสเตรทแอนด์เคิล
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่เวทีแห่งมิตรภาพและเสียงเพลงเพราะนี่คือรายการ และช่วงนี้สนับสนุนโดยแลคตาซอยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับนักสู้ชีวิตที่ชนะในรายการของเรานะครับจะได้รับเงินรางวัลสูงสุดถึง 100,000 บาท
ต้องบอกว่าตอนนี้เผลอแป๊บเดียวเป็นเดือนธันวาคมแล้วนะครับเดือนสุดท้ายของปี
นั่นนะสิ
ปลายปีแล้ว
ก็ใกล้ปีใหม่แล้วรายการจันทร์พันดาวของเราขอเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมรณรงค์จัดงานปลอดเหล้ามีเหล้ามีเรื่องเพื่อความปลอดภัยต้องจัดงานแบบไม่มีเหล้าด้วยความหวังดีจากสสสครับ
นะ อันนี้สำคัญจริงๆ
สำคัญมาก
อันนี้มีเหล้าที่ไหนมีเรื่องที่นั้น
ใช่ครับ
สำหรับแขกรับเชิญของเราในค่ำคืนนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับน้องเมฆจุติและน้องกรีนอัษฎาพรสวัสดีครับ หล่อสวยหล่อสวยสังเกตไหมว่าคนที่เขาโสดเนี่ยจะหน้าตาดีกันทุกคนเลย
พี่ซีถึงแม้แต่งงานแล้วพี่ซีก็ยังดูดี
ไม่แต่นี่ลองดูเขาพี่ว่าออร่าน้องเขา
น้องกรีนน้องกรีน
ถ้าผมกลับไปหย่ากับเมียที่บ้านผมจะหล่อขึ้นไหม
คุณก็หล่ออยู่
แล้ว
ต่อให้หล่อก็ไม่เอา
ใช่ ไม่รู้ ซีนี่เป็นน้องที่น่ารักมาก
น่ารัก
ครอบครัว
ครับถามน้องกรีนเลยฮะตอนนี้เป็นยังไงบ้างโอ้โหคู่ปรับฉบับหัวใจทั้งคู่เลยนะฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้กระแสตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ดีมากค่ะดีมากคนก็เวลากินไปที่ไหนคนก็จะเรียกแพรไหมแพรไหม
แพรไหม
เรียกกรีนอะไรเงี้ยคนก็ชอบแพรไหมมาวินแพรไหมมาวินอย่างเงี้ย
น้องเมฆชื่อชนนป่ะ
ชนนครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่คนจะเรียกว่าพี่ตุ๊กตุ๊กกับน้องชอบเบิ้ลครับผม
เพราะในเรื่องนี้เขาขับตุ๊กตุ๊กเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ
กับเรื่องคู่ปรับฉบับหัวใจ
ก็รู้สึกว่าเป็นละครที่ดีนะครับสะท้อนสังคมครับผมแล้วก็ได้ทำงานกับพี่ๆเพื่อนๆที่วัยใกล้เคียงกันก็สนุกสนานกันครับ
และวันนี้ทั้งสองท่านก็มาให้กำลังใจนักสู้ชีวิตตลอดทั้งรายการเลยนะครับผม
ครับ
วันนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงบรรยากาศวันพ่อนะวันนี้
ครับ
ครับ
บางทีก็เป็นเรื่องราวระหว่างลูกกับพ่อ
ครับ
นะครับเรื่องราวชีวิตของนักสู้ชีวิตของเราทั้งสองท่านเนี่ยจะมีปัญหาใกล้เคียงกันแต่เขาไม่เคยเอาปัญหาของเขามาเป็นปมในชีวิตเขายังคงเป็นคนดีได้
ครับ
ครับ
เพราะอะไรเอาละครับไปให้กำลังใจเขาพร้อมๆกันเลยครับคุณผู้ชมครับ
ฟ้าเอ๋ยมีไว้ เฮ็ดหยัง ถ้าอ้ายบ่นั่งเบิ่งดาวนำกัน บ่มีก็ได้ปากซอยตรงนั้น หากอ้ายลืมวันเคยเที่ยวร่วมทาง สวัสดีค่ะชื่อดารุณีปูบุษาค่ะ ตอนนี้อายุ 23 ปี เป็นนักศึกษาฝึกสอนอยู่โรงเรียนนาแก่พิทยาคมค่ะ ถ้าได้เงินมานะคะ จะใช้หนี้ให้พ่อนะคะ ส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้น้อง แล้วก็ให้ย่าใช้พ่อก็เหนื่อยกับหนูมามากแล้ว หนูก็อยากแบ่งให้แกใช้บ้าง ช่วงชีวิตที่ลำบากที่สุด ก็ช่วงหนึ่งไม่มีเงินนะคะ หนูขายทั้งบ้านทั้งที่ดิน หนูขายแค่10,000 เดียวพี่ ย่าหนูก็เลยบอกว่าก็ไม่เป็นไรก็ได้ค่าสังกะสีมาเนาะก็บอกปลอบใจหนูก็ไม่ได้ติดใจอะไรรายได้เหรอคะส่วนมากก็จะเก็บผักตำลิง ผักที่อยู่ในสวนค่ะ ไปขายเป็นบางวันนะคะพี่ไม่ได้ขายทุกวัน เก็บแล้วครั้งหนึ่งเผื่อมันจะแทงยอดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งก็ประมาณ 3-4 วันค่อยได้ไปขายครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าหนูไปร้องเพลงมาได้ หนูก็ให้ย่าเก็บส่วนหนึ่งย่าก็จะแบ่งให้หนูใช้ไปโรงเรียนกับน้องส่วนหนึ่งในการไปโรงเรียนแต่ละวันหนูจะถือเงินไป 20 บาท น้องจะถือไป 30 ก็ประหยัดที่สุดเท่าที่จะประหยัดได้ค่ะพี่ ความทรงจำในวัยเด็กก็มีทั้งสุขทั้งเศร้าแหละค่ะพี่ คือครั้งแรกเลยที่พ่อลงไปทำงานแล้วก็ชวนหนูลงไป ก็ไปเจอแม่คนใหม่ครั้งแรก ได้แต่เข้าใจแหละค่ะพี่ แต่ว่าหนูก็บอกว่าบ่เป็นหยังแต่ก่อน มีเงินจากมากก็ได้ดอก ก็อยากให้พ่อมาหาบ้างค่ะ บางทีหนูก็คิดว่าหนูจะเก็บเงินที่หนูร้องเพลงส่งไปให้พ่อเลย แต่ก็ทำไม่ได้ อยู่ตรงนี้ภาระมันก็เยอะ ยังไงหนูก็จะรอพ่อกลับมาเหมือนเดิม หากอ้ายเพียงนี้ ยังทิ้งลง น้องคงฮักใครอีกบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจ คิดฮอดแต่อ้ายนั้น
ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณดารุณีปู่บุตรชาหรือน้องยู่ยี่ครับ สวัสดีครับน้องยูยี่นะครับเห็นว่าตั้งแต่ตอนเด็กๆตอนนั้นเนี่ยคุณแม่คุณพ่อก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเกิดอะไรขึ้นเล่าย้อนให้พวกเราได้ฟังอีกสักครั้งได้ไหมคะ
แม่ของหนูเสียตั้งแต่หนูอายุ3
อือฮึ
ขวบอะค่ะพี่แล้วทีนี้
จ้ะ
พ่อหนูก็ลงไปทำงานที่กรุงเทพได้ปีหนึ่งก็ขึ้นมาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้คุณแม่แล้วพ่อก็ลงไปอีกค่ะอีกปีหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม งั้นแปลว่าภาพจำสุดท้ายของยูยี่ทุกครั้งที่เวลาอยู่ไปโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นวันแม่หรือวันพ่อจะต้องมีใครอยู่บ้างคะตอนนั้น
ก็มีย่าคนเดียวค่ะ
มีคุณย่า
ค่ะ
ในช่วงจังหวะเวลาตอนนั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าเด็กๆเนี่ยบางทีเราต้องมีความรู้สึกเหงาบ้างล่ะที่คนอื่นเขามีพ่อเราไม่มีพ่อเราเหงาไหมยูยี่เหงาไหมคะ
เหงาค่ะพี่
แล้วหนูทำยังไง
ก็ย่าก็ทดแทนความอบอุ่นที่หนูขาดหายไปมาโดยตลอดนะคะพี่
แสดงว่าคุณย่าเป็นคนที่เลี้ยงยูยี่มา
ใช่ค่ะ
เป็นคนที่บ่มเพาะเรา
ค่ะ
ในระยะเวลาที่ผ่านตลอดเวลาที่เราเติบโตมาด้วยตลอด ไม่ได้อยู่ใกล้พ่อเลย โกรธพ่อมั้งไหมคะ
ไม่โกรธค่ะคือว่าหนูเข้าใจว่าพ่อเขาก็ไปทำหน้าที่ของเขาถ้าพ่อมาอยู่กับหนูแล้วทำให้ครอบครัวมัน ไม่นั่นขึ้นก็ให้พ่อไปทำหน้าที่ของพ่อซะ
คุณพ่อมีครอบครัวใหม่
ค่ะ
มีน้องปังปอนมาจากในภาพ
ค่ะ
น้องปังปอนเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าเลี้ยงมากับมือเลย
ก็เป็นเด็กดีนะคะพี่คือก็จะช่วยทำงานทำอยู่บ้านทุกอย่างก็ที่สำคัญคือหนูสอนให้น้องตั้งใจเรียนตอนนี้เรียนอยู่ม .1 ก็ได้เกรดเฉลี่ย
ครับ
3.32 ค่ะ
อ๋อโอ้โหนี่ตั้งใจเรียนนะฮะ เห็นบอกเลี้ยงปังปอนมาตั้งแต่เด็กเลยทำหน้าที่เป็นคุณย่าเหมือนกัน ยูยี่อายุ23ปังปอนอายุเท่าไหร่คะ
13 14 ปีนี่แหละค่ะ
แต่ยังนอนกอดกันอยู่เลย
<laughs> ค่ะมันเป็นเพราะความผูกพันแหละค่ะพี่แล้วก็หนูก็ไม่มีใครด้วยที่บ้านไม่มีเพื่อนแล้วก็คือรักน้องมาก
อืม อืม อืม
คือเวลาจะนอนก็ต้องหยอกกันก่อนทุกวันย่าก็
อืม
<coughs> ค่อยเลิก
อืม
หยอกกันนะคะ
อืมเท่าที่ฟังเรื่องราวชีวิตของน้องยูยี่มานะครับคุณผู้ชมครับสังเกตดูว่าจะมีเรื่องราวชีวิตของหลายๆคนมีคุณย่ามีน้องปังปอน
ค่ะ
มีความทรงจำต่างๆนานาแต่ไม่ได้มีคุณพ่ออยู่ด้วยแต่เพราะอะไรครับน้องยูยี่เพราะอะไร ทุกครั้งที่เวลาพูดถึงพ่อ พี่รับรู้ได้ถึงความรู้สึกความรัก ที่มันไม่ได้หายไปเลย
หนูจะคิดถึงพ่อตลอดเวลาที่หนูจะทำอะไร แต่ว่าก็นานๆทีหนูถึงได้โทรไปเพราะว่า บางทีพ่อก็ไม่ว่างบางทีหนูก็ไม่ว่างเวลาไม่ตรงกันนะคะ
เห็นบอกว่าบางครั้งรู้สึกเสียใจ เหมือนลูกคนหนึ่งมีความหวังอยากจะเจอพ่อ พ่อบอกว่าพ่อจะมาหา แต่สุดท้ายแล้วพ่อก็ไม่ได้มาเพราะอะไรคะ
ใช่ค่ะ งานไหลเรือไฟที่นครพนมเมื่อกี้ พ่อบอกพ่อจะมานะ พ่อจะมาหา หนูก็รอพ่อบอกว่าจะมาสิ้นเดือนหนูก็รอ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 ไปจนถึงสิ้นเดือนเอาไหลเรือไฟก็จบไปแล้ว ทำไมพ่อถึงยังไม่มาก็เลยโทรไป พ่อบอกไม่ได้มานะพ่อไม่มีตังค์ หนูก็ ถ้างั้นก็ไม่เป็นไร แล้วค่อยมาหากันก็ได้มีเงินค่อยมา ค่ะหนูก็เข้าใจอยู่ค่ะ
คุณพ่ออยากจะมาหาน้องยุยี่ตลอดแต่ด้วยความที่ติดภารกิจ หรือและที่สำคัญคือมีภาระหน้าที่และที่สำคัญก็คือไม่มีเงินที่จะกลับมา ใช่ไหมครับ
ค่ะ
วันนี้ที่ยุยี่มาสู้ในรายการของเรา
ค่ะ
เพื่อ
หนูจะใช้หนี้ให้พ่อค่ะ
สิ่งที่สำคัญที่หนูบอกทีมงานเลยหนูต้องการจะหาเงินเพื่อส่งให้พ่อ พ่อจะได้มีโอกาสที่จะกลับมาหาหนูได้
ใช่ค่ะ
วันนี้ อยู่ในช่วงบรรยากาศวันพ่อคุณพ่อครับ ผมขออนุญาตนะครับเรียนเชิญคุณพ่อบนเวทีได้ไหมฮะ ขอบคุณมากครับคุณพ่อครับปรบมือให้คุณพ่อหน่อย ยุยี่มีอะไรอยากจะบอกคุณพ่อในฐานะที่ เพิ่งผ่าน วันพ่อมาเชิญค่ะ
หนูก็อยากให้พ่อรู้ไว้ว่าพ่ออยู่ในใจหนูเสมอหนูจะทำอะไรหนูก็คิดถึงพ่อตลอดแล้วก็อีกอย่างก็คิดถึงน้องด้วยน้องก็อยากให้พ่อมาหาตลอด หนูก็ไม่ได้ต่างอะไรกันกับน้องเลยถึงแม้หนูจะโตอย่างน้อยหนูก็อยากมีพ่ออยากได้รับความอบอุ่นจากพ่อค่ะ
ขอบพระคุณมากนะครับคุณพ่อครับขอบคุณมากครับ เชิญครับคุณพ่อครับ รู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกดีขึ้นนะคะพ่อ
พี่เป็นพ่อแล้วเหรอ
คือ <laughs> ยัง
ได้นะพี่ไม่ถือ
ค่ะ
อ่ะรู้สึกไงบ้าง
คือหนูไม่เคยกราบพ่อเลยค่ะพี่ตั้งแต่เกิดครั้งแรกเลย คือหนูจะมารายการเนี่ยหนูยังไม่ได้บอกพ่อจนนาทีสุดท้ายที่ใกล้จะมาแล้ว พรุ่งนี้แล้ว หนูก็เลยโทรบอกพ่อพ่อจะไปอัดรายการนะ อ่ะแล้วจะให้เห็นอะไรนะคะเป็นภาษาบ้านเราหนูก็เลยบอกว่าหนูนะมาถามหากำลังใจหนูอยากได้กำลังใจจากพ่อพ่อก็เลยว่ากำลังใจกับกำลังใจฮะละหนูดีใจมากที่พ่อพูดว่าหนูอยากจะให้พ่อลงไปดูด้วยคือหนูแบบตื้นตันแบบยิ้มเลยคือ ถ้าลงไปได้ก็ดีหนูรีบตอบรับเลยพ่อก็เลยอ่ะลงก็ลงก็ให้พ่อมาเลยค่ะ
ครับ คุณผู้ชมครับถึงแม้ว่าวันนี้คุณพ่อจะพูดไม่เก่งแต่ผมรับรองได้เลยว่าความรักที่คุณพ่อมีให้น้องยุยี่นั้นก็ไม่ได้ขาดหายไปและคุณพ่อก็ตั้งใจมาเพื่อน้องยุยี่เลยขอเสียงปรบมือให้กับคุณพ่อด้วยนะฮะ คุณผู้ชมครับ20 กว่าปีที่ขาดหายไปนั้นไม่ได้ทำให้ความรักที่คุณพ่อมีให้น้องยุยี่นั้นน้อยลงเลยมีอะไรอยากจะบอกน้องๆไหมครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในชีวิตแม้ว่าเราจะขาดแคลนแม้ว่าเราจะเกิดมาในครอบครัวที่แตกแยกแต่เราก็สามารถเป็นคนดีได้เป็นคนกตัญญูได้ น้องยุยี่มีอะไรอยากจะบอกคุณผู้ชมไหมครับ
ถึงแม้ว่าจะมีปัญหา เราก็เก็บปัญหานั้นมาเป็นแรงผลักดันของเราดีกว่าที่จะเอามาคิดแล้วก็ใส่ใจแล้วก็ท้อถอยคือเราต้องสู้อะค่ะพี่ เพื่ออนาคตของเราและอนาคตของคนที่เรารักให้เขารู้สึกดีเราก็ยิ้มได้แล้วอะค่ะ
สุดยอดมากเลยทีเดียวนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือเรื่องราวนะครับของน้องยูยี่นะครับหมายเลข 11 นะครับคุณผู้ชมสามารถเป็นกำลังใจให้กับน้องยูยี่ได้นะครับพิมพ์หมายเลข 11 แล้วส่ง SMS มาที่ 4777888 นะครับวันนี้จะร้องเพลงอะไรคะ
วันที่บ่มีอ้ายค่ะ
วันที่บ่มีอ้ายเป็นกำลังใจให้กับน้องยูยี่ด้วยครับเชิญครับ
ฟ้าเอ๋ยมีไว้เหตุหยัง ถ้าอ้ายบ่นั่งเบิ่งดาวนำกัน บ่มีก็ได้ปากซอยตรงนั้น หากอ้ายลืมวันเคยเที่ยวร่วมทาง มีไว้เหตุหยังถนน หากอ้ายบ่สนมาเดินเคียงข้าง เมื่ออ้ายเลือกคนผู้มาทีหลังโลกนี้ทุกอย่าง เหมือนสิ้นความหมาย หากบ่มีอ้ายคือเก่า ใจเหงา ก็เริ่มไหวหวั่น ชีวิตขาดคนร่วมฝัน สิ้นแรงใจ หากอ้ายเพียงนี้ยังทิ้งลง น้องคงฮักใครอีกบ่ได้ ตราบที่ทุกลมหายใจคือทอแต่อายนั้น ตราบที่ทุกลมหายใจ คือทอแต่อาย นั้น
คุณผู้ชมครับชีวิตที่ขาดแคลนการขาดแม่ห่างพ่อสิ่งเหล่านี้ไม่ได้เป็นปัญหาในชีวิตของน้องยุยี่เลยเธอยังคงสู้ต่อไปเพื่อวันพรุ่งนี้ที่ดีกว่าขอเป็นกำลังใจให้นะครับช่วงนี้เราพักสักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ามาฟังคำแนะนำจากพี่ๆทั้ง5ท่านครับเดี๋ยวกลับมาครับ
กรีนเองก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ใกล้คุณพ่อเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณพ่อทำเขาต้องมีเหตุและผลแล้วยูยี่ก็เข้าใจพ่อเหมือนที่กรีนก็เข้าใจพ่อกรีนเหมือนกัน